ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์คนดีคนเดิมคนนี้นะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะครับผมแล้วก็ช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้นะครับกลับมาอัปเดตความบันเทิงกันว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างในวงการบันเทิงกับ issue อะไรบ้างครับผมกับช่วงแรกของเราเลยดีกว่านะฮะกับช่วงบันเทิง On Stage ครับ
เป็นคู่รักที่กระแสแรงมากๆครับสำหรับหนิงปณิตาและสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ วันนี้นั้นทางคมชัดลึกบันเทิงขอพาทุกคนไปย้อนเส้นทางความรักของหนิงและก็จิน คู่รักที่ถูกสังคมจับตามองมากที่สุดในขณะนี้ ตั้งแต่วันที่เริ่มคบกัน วันที่ผ่านมรสุมดราม่าจนถึงวันนี้ที่หนิงออกมาพูดเปิดใจแบบหมดเปลือก ถึงความสัมพันธ์ของเธอและสามี ความสัมพันธ์ระหว่างหนิงและก็จินนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงกลางปี 2554 ครับ ทั้งสองคนนั้นรู้จักและก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แต่ทว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ต่างฝ่ายต่างมีคนคุยกันอยู่แล้ว ก่อนที่หนิงจะตัดสินใจเริ่มสัมพันธ์กับจิน ซึ่งเธอนั้นได้น้องสาวมาช่วยเป็นแม่สื่อให้ นับตั้งแต่วันนั้นครับที่เริ่มต้นศึกษาดูใจกันจนกระทั่งเป็นแฟนกันนั้น ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือน ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะตัดสินใจแต่งงานกันและก่อนที่หนิงและก็จินจะตกลงแต่งงานกันนั้น ก็เกิดมรสุมถาโถมเข้ามาครับ จนต้องออกโรงมาเคลียร์ถึงความชัดเจน นอกจากนี้ครับยังเกิดเหตุการณ์ที่หนิงนั้นหายตัวไป 2 วันหลังถ่ายพรีเวดดิ้งเพราะเหมือนรู้สึกว่าเหมือนถูกมัดมือชก เนื่องจากถูกขอแต่งงาน จินและก็หนิงนั้นผ่านมรสุมกันมาจนจับมือเข้าพิธีมงคลสมรสในวันที่ 14 ธันวาคม 2554 และก็ได้ครองรักกันอย่างแฮปปี้ในที่สุดครับ และก็มีทายาทด้วยกัน1คนคือน้องนิรินทร์ต่อมาครับปี 2556 จินมีข่าวลือกับไฮโซน้ำหวาน เรื่องราวนั้นบานปลายจนถึงขั้นไฮโซน้ำหวานนั้นต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวในปี 2563 ครับหนิงเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานะครอบครัวของตนเองในรายการ Club Friday ไว้ว่า ยอมรับว่าหลังจากแต่งงานกับจินนั้นมีดราม่าปัญหาครอบครัวเข้ามาไม่หยุดหย่อนทั้งเรื่องที่เป็นข่าวและก็ไม่เป็นข่าว และต่อมาครับในปี 2566 หนิงและก็จินก็มีข่าวเรื่องปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นอีกครั้ง และเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาครับหนิงได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวปัญหาความรักของเธอกับจิน ว่ากำลังอยู่ในสถานะหาข้อตกลงเพื่อเซ็นใบหย่า
ณวันนี้ จบแบบเนี้ยหนิงเองหนิงก็มีส่วนผิดแหละ แต่หนิงทำในส่วนที่หนิงผิดดีที่สุดละ แล้วหนิงไม่อยากเกลียดจิน หนิงอยากให้วันนี้เนี่ยหนิงยังมีโอกาสที่จะจับมือกับจินเพื่อลูกหนิงอยากจับมือกับเขาอีกต่อ แต่ในสถานะที่เขาเป็นพ่อของลูกหนิง ไม่ได้ใช่ในสถานะที่เขาเป็นสามีหนิง
หนิงโอเคไหม
คือพี่หนิงนั่งมาทั้งรายการหนิงไม่มีน้ำตาเลยนะแต่สิ่งหนึ่งที่หนิงอยากให้คนเข้าใจหนิงคือสิ่งที่พี่ย่าพูด พยายามมากนะ แล้วหนิงอยากให้คนเห็นความพยายามของหนิงในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองที่มันแย่เข้าใจปะ
ก่อนจากลากันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยครับผมกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวนั่นเองฮะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ